Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาแล้วผมกล่าวสิทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต๋อย สปินนะในช่องต๋อย สปิน เออ กับ ไวเบนิโนไปแปดสิบรอบ เทอร์โบไปติดไปอีกอ่ะมา ลุยไปเลยแล้วกันนะผมไม่ย่อท้อนะ ถึงจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ละเลยมาอีก อี พี ที่ เก้าสิบห้าแล้วปะเออเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเนี่ยนะอืม ก็ยังไม่ได้เข้าฟีเจอร์แบบหนำใจเลยนะ เดี๋ยววันนี้ขอมาอีกรอบหนึ่งกับทุนสี่หมื่นนะ bet สิบไปก่อนล้างหน้าล้างตาไปก่อนนะเออนั่นแหละสวยอือหือ บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาได้อยู่ว่ะ เฮ้ยมันรู้สึกยากๆนะผมดูเหมือนวายจะติดเยอะนะเกมนี้ข้อเสียคือวายจะติดเยอะ แต่ก็รู้สึกว่ามันยากๆอยู่นะ เออในการเข้าฟีเจอร์นะครับผมหรือว่าอะไร เออหลายๆอย่างนะครับผม โอ้ยหวายติดว่ะ แต่ถ้ามันไหลได้ก็คืออย่างมันนะผมอย่างช่วงนี้นะ มันได้อยู่มันได้อยู่ มันได้อยู่มันหมายถึงมันอะ ได้เงินกูไปอยู่เฮ้ย ลงรัวเลยสัตว์ มาห้าสิบหก ห้าสิบหกว่ะ สี่ห้าสิบสี่ว่ะห้าสิบห้าสิบสี่รอบ จะลงมาหรือเปล่าฮะ วายตรงมาอีกสวยสวย ได้อีกหรือเปล่า ไม่ค่อยได้แล้วผม ลงมาอีกรอบไหมลงมาอีกรอบไหมโอ้โห scatter แม่งก็ลงมายังบ่อยนะแต่แม่งไม่ค่อยเข้าอ่ะ เออไม่ค่อยเข้านะผม ได้อีกไหม ได้อีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาพลิกพลิกพลิก พลิกฟื้นพลิกฟื้นไหมพลิกฟื้นดิโอ้โห scatter ลงมาอีกตัวแล้วผมขออีกตัวเดียวนะจงลงมาหรือเปล่า โอมจงลงมาไม่มานะผม โอมจงลงมาไม่มาที ค่อยๆค่อยๆ แจ็คว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาอีกเปล่ามาอีกเปล่า วายมันก็ไหลอย่างเงี้ยนะผมมันดูเหมือนมีอะไรนะ มันดูเหมือนมีอะไรหน่อยเอ้ย เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า อุ้ยเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหเพื่อนลงยาวเลยว่ะ ลงยาวเลยว่ะแต่ยังคงอยู่ที่เดิมแต่ยังคงอยู่ที่เดิมนะผมสวยผมวายตีจังหวะนี้ว่าไงคูณสามไปด้วยนะ คูณสามไปได้น้อยจัด ถึงได้ได้หนึ่งร้อยสามสิบบาทเองนะผม big win mega win ก็ไม่ค่อยออกเลยนะเออถึงบอกไงมันแตกน้อย มันไหลเยอะนะแต่ผมแต่มันแบบมันก็หยุดนะ มันก็หยุด อื ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าครับผมโอ้ยสิบ ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแค่นี้ทำอะไรต่อยไม่ได้ครับผม แค่นี้ทำอะไรต่อยไม่ได้โอ้ยสวยครับผมเฮ้ยช็อตนี้ว่าไงไหลเนียนๆไหลเนียนๆไป กระสุนมึงมีแปดนัดมึงยิงไปห้านัดแล้วมึงไม่ออกมา มึงไม่ออกมาเหรอ โอ้โห เพิ่ม bet ยังไงเพิ่ม bet ไอ้เหี้ยมันจะเอามันจะจ้องจะเล่นผมแล้วว่ะ bet ห้าสิบแล้วกันจ้องจะเล่นผมละแปดสิบรอบไปปฏิบัตินะ ยังไงจ้องจะเล่นผมละปิดเทอร์โบรอบนี้เนียนๆกรุบกริบเอาเปิดเร่ง ได้หรือเปล่าเปิดเร่งละ เปิดเร่ง ไม่เข้าอยู่ดี ไม่ว่าจะยังไงนะผม ไม่ไม่เข้าอ่ะโอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะ สิบว่ะโอ้โหสวย คูณสามนะเรียบร้อยผม ไปต่อได้อีกไปต่อได้อีกนะพันห้าแล้วนะตอนนี้ พันห้าบาทโอ้โหเรียบร้อยครับผม รางวัลก้อนโตนะหมื่นหนึ่งห้าหนึ่งห้าว่ะสิบห้าสิบห้าหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าบาทนะครับผม ลงมาจังหวะนี้ว่าไง แจ็คว่ะ เอ้ย เข้าอีกหรือเปล่า สิบแจ็คว่ะ เข้ามาอีกไหม เอาแล้ววงกลับมาต่อกันนะเมื่อกี้มีเหตุขัดข้องนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับผมอยู่เหมือนเดิม <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังอยู่ที่สี่หมื่นเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มาไปต่ออีกแปดสิบรอบ เรามาลุ้น feature นะไม่ไม่ค่อยติดเลยว่ะ โอ้ขนาดวายมายังไม่เข้านะเลขชิบหายไปไปต่อ เฮ้ยสองตัว มาอีกสามตัวไหม ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง โอ้โห ขออีกตัวหนึ่ง ได้หรือเปล่า เพื่อน <laughs> bet ห้าสิบนี่ถึงใจดีว่ะเพื่อน เอามาผมสวย วายมาหรือเปล่าเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบอืมอืม เพื่อนเอ้ยแจ็คโอ้วายติดข้างหลังว่ะไม่เข้านะโอ้ยวายติดสามตัวนะแต่ไม่เข้าเลยว่ะ สิบว่ะสวย เอ้ยจัดมาเอชนะ มาหรือเปล่า เข้ามาหรือเปล่า เข้ามาหรือเปล่าสิบ เกาหัวเลย แม่งเอ้ย ตัวเล็กเข้าล้วนเลยนะตัวเล็กเข้าล้วน วายช่องสองก็ไม่รอดนะผมไม่ติดนะผม อ่ะวายช่องที่สองยังไม่ติดอ่ะไอ้ที่คิดดูแล้วกัน โอ้โหหลังๆมาไม่ให้แล้วว่ะ เฮ้ยผมลงมาสามหมื่นเก้านะโอ้โหขาดทุนว่ะขาดทุนไปเกือบสองพันนะนะตอนนี้ แต่เป็นห้าสิบนะไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆถ้ามันเข้ามาคือเข้าเลยนะถ้ามันเข้ามาก็คือเข้าเลย เอาเอาหรือเปล่าวะเอาหรือเปล่า จะเอาหรือเปล่า โอ้เพื่อน ไม่เข้าเลยสามสิบเก้า สามหกรอบว่าไง เอาว่ะรอบนี้น่าจะติดแล้วล่ะรอบนี้ติดแล้วล่ะโอ้โหแต่คูณสองนะคูณสองนะกลับมาได้อยู่ ห้าร้อยสี่สิบบาท ห้าร้อยสี่สิบบาท ไอ้ที่หมุนสิบรอบก็หายหมดละโอ้โหหมุนสิบรอบก็หายหมดละเอสตกช่องแรกเถอะสวยโอ้โห ไม่เคยขออะไรเลยนะสวยไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลต่ออ่ะ scatter แม่งลงมาสองตัวหน้าสลอนตรงนั้นเลยนะโอ้โห ได้อยู่ เอ็ดมาหรือเปล่า สองร้อยยี่สิบ สอง เอาว่ะ มาได้อยู่โอ้โหแถวบนกินเรียบแถวบนกินเรียบ จัดลงมาเรื่อยๆจัดลงมาเรื่อยๆ ขอดูผลงานหน่อยครับผมขอดูผลงานหน่อย feature อะ ผลงาน feature นี่ได้อยู่สวยผมวายไหลต่อสวย จัดมาโอ้ไหลแม่งมันว่ะเออเริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มไหลละ ไหลอีกรอบเปล่า ไม่ไหลอะ ไม่มีทรงว่าจะไหลเลย เออเอาหรือเปล่า อีกทีอีกทีแจ็คมาว่ะแมมมาว่ะสวยอะ แมมมาว่ะ ลงมาอีกเปล่าสิบเจ็ดสิบหก สิบห้านะสิบห้าสิบสี่ โอ้โห วายติดอยู่วายติดอยู่สวย ยี่สิบสองว่ะ ลงมาอีกรอบเปล่าลงมาอีกรอบเปล่า โอ้โห ลงมาอีกไหมลงมาอีกไหมไม่เข้านะผม ไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ยกรึปนี้ว่าไงกรึปนี้ จะไหลนานทำเชิงเลยวะ ไหลนานทำเชิงนะผม ไม่เข้านะ เบ็ดร้อยไปเพื่อน ไหนๆก็ไหนๆละ ผมจะกลับมาก็กลับมาได้ผมผมจะกลับมาก็กลับมาได้นี่ไง ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อยสิบบาทก็เอา <laughs> สิบบาทก็เอาเออนั่นแหละเอาหมดแหละมาขอให้ติดเถอะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทโอเคถือว่าได้อยู่ ได้อยู่หายไปอ้าวหายไปเหรอกลับมาครับผมสวย หกสิบนะ สิบว่ะสวย วายว่ะ ได้อีกเปล่าไม่ได้นะ ลงมาอีกเปล่า ลงมาอีกเปล่า เฮ้ยแจ็คว่ะสวย หนึ่งร้อยสิบเฮ้ยสิบบาทไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบ ลงมาครับผมสิบนะสิบนะ สวยอยู่ห้าบาท ลงมาอีกเปล่า แม่งไม่ลงมาแจ็คว่ะสวย โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย อือลงยับ ผมบอกเลยว่าลงยับ เอาว่ะ ลงยับเลยนะตอนนี้ Scatter แม่งไม่มาเลยวะ สามตัวนะเกมนี้แม่งเข้ายากว่ะ หืม สิบนะสิบสิบ คูณหนึ่งว่ะคูณหนึ่ง เออสวยหมาผมสวยสองร้อยเจ็ดสิบนะสองร้อยเจ็ดสิบบาท ตกลงมาสามร้อยเก้าสิบบาทนะสามร้อยเก้าสิบบาท มันจะมีอะไรดีไหมเนี่ยมันจะมีอะไรดีไหมเนี่ยวายติดเหรอ ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะสิบ สวยนะพันหกโอ้โหติดทีเดียวรู้เรื่องครับผมอันนี้รู้เรื่องเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะโอ้ย ไหลทีเดียวนะแต่ไม่ขึ้น big win ว่ะ มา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 ได้อยู่ไหลขึ้นหลักพันนี่ถือว่าได้อยู่นะเรา bet หลักร้อยไหลขึ้นหลักพัน มา สวย เออนั่นแหละมาหมดอะ มาหมดแหละเฮียขอให้มาเถอะ โอ้โหเพื่อนเอ้ย feature ไม่ตกเหรอ feature ไม่ตกเหรอ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะไม่เข้าเลยนะ ยี่สิบห้ารอบว่าไงโอ้ ขอให้เป็น bet ที่ดีนะขอเป็น bet ที่ดี ขอเป็น bet ที่ดีได้ไหม ไม่เข้าอีกแล้วอือเอาว่ะเอาว่ะ แหม่มาสวยวายติดสวยครับผมโอ้โหได้อยู่นะสวยวายติดอีกรอบ อุ้ยมาแล้วพันแปดนะพันแปดมากองอะไรตรงนั้นวะ หนึ่งพันแปดร้อยว่ะไหลไปเรื่อยๆนะ เออสวย ใจหรือเปล่าไม่ได้นะ ข้างหลังวายรอเข้าเต็มเลยแต่แม่งไม่เข้า วายมันรอเข้าเต็มเลยแต่แม่งไม่เข้านะ อืมอ่าสวยวายโอ้ยอุ้ยวายแม่งมาเยอะจัดได้อยู่ อุ้ยนี่แค่คูณสี่เนี่ยวายไหลละวายไหล วายร้ายวายไหล แปดรอบสุดท้ายเจ็ดรอบโอ้โหเรียบร้อยผม ไม่เข้าแล้วนะ ไม่เข้าแล้วนะ โอสิบเรียบร้อยผมหุ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้โหวายติดข้างหลังไม่ต้องเอาเรื่องละไม่เข้าแน่นอน อย่างนี้ว่าไง อย่างนี้ว่าไงสิบนะสิบนะ หนึ่งศูนย์เรียบร้อยครับผม วันนี้แม่งมาเท่านี้แหละ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะไปแค่นี้แหละเพื่อนคนไหนสนใจแล้วผมไวเบนิโนจากค่ายพีจีนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ไปเท่านี้แหละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยล่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ